ค่ะอยู่กับช่องสาวนาขาลุยคือเก่าเด้อค่ะมื้อนี้บ่มีหยังหลายเด้อค่ะ มากินบักม่วง บักม่วงดองนะคะ อู้ กินแล้วก็ย่านเจ็บท้องเลยค่ะ แต่ว่าหังอยาก อันนี้คุณแม่ดองไว้ตั้งแต่ วันที่เจ็ดของเดือนที่แล้วค่ะ ครบเดือนหนึ่งก็เลยต้อง ลองเปิด แล้วมันก็ เป็นมะม่วงดองที่อร่อย คลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะ ถึงคลิปสิสั้นแต่ว่าก็ชวนหิวได้คือกันเด้อ ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย